สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่
ผมค่อยเป็นนานเป็นก่อนเพื่อนเลย
นะคะ
เป็นก่อนตั้งหลายเดือน
มาเด้อ
แล้วมันก็หายเนาะ
อืม
มันเป็นหายหายทดสอบ
มากินหมูกระทะด้วยกันเด้อ
เรื่องถ่ายรูปบ้าง
ไม่พี่เขาให้เฉพาะช่องใหญ่ก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
พี่นวัด
นะ
ก็ให้เฉพาะช่องใหญ่ก่อน
คุณน้อยคุณพีไอพี
ไม่รู้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อืมคนนิดหน่อย
ของเราช่องเล็ก
คุณนนทพรส่งให้มีชุดสวยๆรีบใส่นะคะป้า จ้า
ป้าเสียบ้านเลยคนแรกเลย
กินเยอะป้าตอนนี้คือจอย แมนดูจอยหลาย
ปลาน่ะมาให้ย่าหนู
มันไม่หาย
เออฝากไปกับเหมียวนะปลา
ป้าเดาเอาค่ะไม่ได้
ฝากกระทะเหมียวเลยอ่ะฝากกระทะเหมียวเลย
เดาเอา
อืมฝากย่า
ไม่จะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ทำไมมันชิ้นใหญ่
วะ
อืมเขาลืมตัด
แสดงว่าไม่ใช่ดอลลี่นะ
ลุงก็โอ เคค่ะลุงก็โอเค
ดอลลาร์
ปลาดอลลาร์
รอรออีกสักหน่อย
บอกเลยนะดอลลี่
ดอลลี่มันเล็กไปไง
ดอลลาร์ใหญ่หน่อย
อืม
ทำไมมองไปทีไรหมูก็ไม่เคยสุกสักทีเนี่ย
ก็ป้าอ่านคอมเมนต์อยู่หันมาก็หาย
หันมาหันมาหมูดิบอีกแล้วหันมาหมูดิบอีกแล้วอยู่ มันย่างตั้งนานหมูไม่ไหม้เลยเหรอเนี่ย
เสือไม่กินหัวมัน
สองไม่ลูกเนี่ยหมูไม่เคยสุก
หมูหมูสุกไม่ทัน
เออ
มาทิ้งนี่จ้ะ
ไม่เมื่อกี้ตักแล้วก็เอ๊ะกินตัวก่อนแล้วก็ลืมไปเลย
น้ำมนต์ก็อิ่มข้าวแล้วทุกคน
อะไร
ทำไมมันน้ำมนต์อิ่มข้าวแล้ว
สาหร่าย
ถาม
สาหร่ายญี่ปุ่น
ย่าชี้เรียกมาข้าวไปให้น้ำมนต์กินเรียบร้อย
กินเรียบร้อย
ตัดกำลังเลย
ย่าเชี้แต่กำลัง
อืม
เลิกเรียนมาย่าเชี้เอาข้าวให้น้ำมนต์ไปกินเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อืม
แมงกะพรุน
พอถึงเวลาปั๊บมากินหมูกระทะน้ำมนต์น้ำมนต์บอกอ้าวกินข้าวไปแล้ว
ไม่เป็นข่าว ไม่เป็นเหมือนข่าวยาชีจะกินแมงกะพรุนแล้วนะกินมันข่าวแล้วนะที่เนี่ย
เอาเลย
ข่าวมันบอกใครกินแมงกะพรุนเราจะรวย
นี่เหมือนกัน
อืม
ด้วยเลย
ตาย
เอ๊ะ
รวยตายอะ
ตัดปากเจากของ
แมงกะพรุนได้ได้ได้แต่ข่าวไม่รวยสักที
ไม่ได้เข้ามาดู
มีแต่ตาย
ยุ่งอยู่จ้าว่างๆค่อยๆมาดู
ข่าวใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยนะ
เพราะว่าเป็นอะไรไม่ได้ดูข่าว
ย่าที่มีแผนกลัวไม่อิ่มไง
เหรอ
อืม
กินแมงกะพรุนเนี่ยมันน่าจะเป็นแมงกะพรุนที่เขานิยมกิน
แม่เขาพูดนี่ว่าเขาลงทะเลแล้วมันตอดเขานะ
ชักแล้ว
ใช่ไหม
มัน
ไม่ได้อยู่ทะเลเราไม่
มันก็มีแบบกินได้กินไม่ได้เนาะ
ฝนตกทุกวัน
ยะคือเหมือนปิงปิงกินได้กับปิงกินไม่ได้
ได้ค่ะคุณดวงป้าเลี้ยงหมูกระทะสว
ตอนแรกค่อยไปเขา
ที่ร้านแรกคือแพ็คปลาร้า
เขาก็คิดว่าปิงทะเลเขาบอกว่ากินปิงทะเลเขาก็ไปจับปิงกินคนนั่นแหละมา
อืม
ตัวใหญ่นะปิงทะเลที่มันกินคนน่ะ
อืม
อืม
ถ้าลุงรู้อะถ้าลุงอยู่เป็นไง
ส่วนเรื่อง
นะนี่ไปเกาะเสม็ดคุณได้
เฮ้
ไม่ใช่ธรรมดาเด้อสิ
ไม่ใช่อยู่แต่บนเขาแล้วสิ
ก็เห็นเราทำหาทิชชู่จะออกมาเหรอ
นี่เด้
น้ำใสใสจนมองเห็นตัวปลาตัวปิงอยู่นะ
เพิ่ม
เรายังไม่เคยไปเลยบ่อเสม็ด
ประกล้ากินแล้วแมงกะพรุนเดี๋ยวมันมีได้
ป้าก็เลยไปจับมาไปจับมาห้าตัวเขาเลยบอกว่า
โฟนมาโฟนมาค่ะโฟนมา
ปิงเอามากินเขาบอก
สวยเหลือสุข
มีปิงกินคนด้วยเหรอ
บ้านได้รับสบู่แล้วจ้า ขอบคุณค่ะทุกคนที่สั่งสินค้านะคะ
ตัวใหญ่เท่าตัวกุ้งนี่นะ
ไม่กล้าไม่กล้าแล้วกินกูกินคนได้เนาะ
ใครจะไปลง
ไม่
ใครจะไปลงน้ำทีนี้
พรุ่งนี้ป้าก็เดินทางอีกทุกคน ก็จะแบบสวก็จะทำงานที่นาก่อนนะ
ปลาจะลามกินคนพอคือ
สวก็จะดูแลเรื่อง
กินคนมันนี่ไหม
วันนี้ป้าก็ซื้อท่อมาเพิ่มอยู่
เอออะไรนั่นคือคือเลย
เจ็บไหมเจ็บไหม
ปิงกินคนไม่ต้องเอ้ยตัวที่ทำไหน
มันดึงจะชากตกลงไปที่ใช่ไหม
มันไอมันไม่ได้ลอยเหมือนปิงน้ำจืดนะมันกระดึบกระดึบไป
ฮะ
ไม่ได้
เอาจริง ปิงนั่นน่ะมันมันดืบดืบไปมันไม่ได้ลอยนะ
ล้างมือทุกรอบ
แต่ว่าปีน้ำจืดมันลอยไปสบ
ลอยไหน
เรามันอยู่บนหินมันก็มันกระดึบกระดึบเหมือนกันนั่นแหละเบ้ายังกระไดปุ้ยเนาะมันอยู่ในน้ำไปยังมันสิบ่ลอย มันสิย่างได้บ่น้ำน่ะ
มันกระดึบกระดึบไป
ปานอยู่น้ำมันหลายเจ้าเคยเห็นมันเอากระดึบตอนไหน ตอนมันขึ้นบกใช่ไหม
หืมอยู่ในน้
มันอยู่ในน้ำมันยังกระดึบอีกเหรอ
ำกระดึบแล้วเวลามัน
มันไม่วิชาตัวลอยบ่
เวลาปลาลอยมานะมันมันมีสเปรย์ยิงปิ้วไปเลยนิ่งเลยนะ
วิชาตัวเบา ไอ้วิวแกมาแม่กลับบ้านเลยไป
คนคนมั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 นเหมือน
แม่เมากาวแล้ว
ปิงเนี่ยนะ
ไม่ดีเลย
มันมีสเปรย์ยิงด้วย
มันมีสเปรย์ยิงแล้วปลาก็หยุดเลยมันไปไม่ได้เลยนะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าดำน้ำมาดูปิงทะเลกระดึบกระดึบอีก
เขาเรียกตัวอะไรวะ
แล้วก็ถึงบอกว่าน้ำใสยังไง
ค่อย
น้ำใสใจเรานิ่ง
มันก็ใส่โพดใส่โพดใส่จนตื่นปะน่ะบ่อยากเจ้าสิลอยในน้ำบ่โอ้ยเนาะขอเบิดคำสิเว้าได้บ่
น้ำใสจนเค็ม
นี่ว่าปืนยังเรียกเสือผู้ปิงทะเล
มันมีกาวใส่มันมีกาวของมันน่ะมัน
มันมันขึ้นชื่อว่าปิงมันคือกันนั่นล่ะเพียงแต่มันตัวหน่อยตัวใหญ่
กินคน
น้ำเค็มน้ำจืด มันไม่มีขา มันก็ไปเหมือนกันนั่นแหละ
กินคน
แต่สิไม่คิดตัวผู้เฒ่าอยู่นี่มันเฒ่าทั้งเบิดอยู่นี่มันเด็กน้อยโอ้
ย่าเคยไปทะเลไหม
ยัง
เกาะเสม็ด
ยัง
ยังโอ้เราก็ไม่เคย
ปัจจุบันก็ยังไม่เคย
เคยระยองก็ไปแค่บ้านเพอย่างเดียวเลย
ยายจีก็ไม่เคยไปเกาะเสม็ดน่ะ
ปัจจุบันเคยไปแล้วพัทยาใช่ไหม
โดดเสม็ดใช่ไหม
อืม
พญาใต้
แกแกเคยไปแต่เกาะสมั
อะไรไปหมดนะหมดระยอง
แม่ตายน่ะลูกสาวยังบอกว่า
ไม่เคยไป
แม่เกลือแม่เกลือ
อืม
มันใส
ไม่เคยไป
เวียงฝนตกค่ะว่า
ไหม เม็ดเกลือยังใสขนาด
บ้านตอนนี้หนาวทุกคนหนาว อากาศเย็นตอนนี้นั่งนั่งผิงไฟแล้ว อืม
เออเรากินหมูกระทะได้พอดีเลยเนาะ
พี่นิวัฒน์
ครับ
ตอนนี้นะของค่อย
โอ้โดนเบรกเลยเกือบไป
ตั้งแต่ตั้งเตามายังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่ถูกสักทีบอกว่า
เอา
มามาจะเอาออกกันเนี่ย
เอาออกได้แล้วเอาออกได้แล้ว
หันมาดิสองไม่ลูก หมูดิบตลอดข้าจะเว่าอยู่หันมาไม่แต่หมูดิบหันมาไม่แต่หมูดิบแหม่
เราก็
ผมไม่เน้นหมู
ไปไปไปมาจนหมดแน่กระทะจนหมดอันนี้
ก็ยังก็ยังดิบอยู่ว่าได้พ่อหมู
กระมัง
อันนี้ของค่อย
สุก
โอ้
นั่งกันยากนั่งกันยากโคตรปวดเป็นอันนี้เนาะ
เหนียวย่าให้กินบ้างไหม
ภูเรือใช่ไหมอำเภอภูเรือบอก
มีไหมมีหมูสุกบ้างไหมนี่
โซน้ำมานะ
ป้าเคยไปอยู่
น้ำน้ำเยอะ
น้
ไม่สุก
แม่
ถ้าไม่ลวก
บาเมื่อขึ้นไลน์หรือเปล่าท่านมา
ผมบ่ขึ้นผมจะไปนอนแล้ว
อืมมันจะไปนอนแล้วเรียกบอกถึง
ไม่ได้วันนี้
พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
เอาไหม
เอาก็ได้
มิวมิวหยิบมาให้แม่หน่อยมือไปบ้าง
มือบว่างแกกุ้งอืมมือแกกุ้งตาแน่เบังเต่าคุณพี่นป้าสู้ๆค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ใส่น้ำไหมแต่น้ำมันไม่ยุบเลย
สรุปปลาร้าคือมาวันจันทร์หน้าทุกคนวันที่สิบคือวันจันทร์หน้าใช่ไหม
ถ้าใจเอ็มอยู่แล้วเติมบ่อย
อืม
สามบวกเจ็ด
ขอบคุณครับ
สามบวกเจ็ดเป็นจันทร์
เพราะจ่าเอ็มเขาสดนะ
ถ้าเป็น
จากสามไปเป็นสิบ
เราเราเราเข้าใจทุกคนแต่เพียงแต่เขาไม่ได้แจ้งกันล่วงหน้า โอ้ยเราก็เสียเสียเสียศูนย์เหมือนกันนิดหน่อยอืมไม่เป็นไรเสียศูนย์ก็ตั้งทวงล้อใหม่ ตั้งใหม่อยู่เรื่อยเลยขนาดตอนแรกไม่คิดว่าปลาร้าจะหมดปลาร้าหมด
คนขับคนที่สอง
สั่งไม่ทันอีกบัดนี้ โอ้ย
คนขับจริงๆก็ตกใจแล้วต้องตกใจก่อนนะครับนั่นน่ะรถเขาเบรกคราวนี้ก็เออเบรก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 
อยากกินน้ำเย็น
อืม
แม่นปะ
อะไรสองไม่ลูก
ก็เลยแงนจะไปพูด
ไม่ยังบาทเนี่ย
บินโดน
บินโดรน
รอปลาหมึกจ้าปลาหมึกน่าจะถึงพรุ่งนี้แหละอืมปลาหมึกยังไม่มาเนาะน่าจะพรุ่งนี้แหละมาถึงอะ
นี่ได้ปลาหมึก
มาถึงแล้วใช่ไหม
อืมเพราะว่าเขาส่งมาแล้วถึงพรุ่งนี้
ไอ้ วันนั้นป้าไรเขาสั่งไว้กับป้าไม่ได้
ว่าค่อยกินเยอะ
จ่ายตังค์ให้เลย
อืมไม่ค่อย
ที่หลงรักกัน
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่ได้
คนเดียว
ยังไม่มา
ได้รู้อยู่ได้ได้กินสองตัว
โอ้ยอิ่มแล้วกุ้งเขากินกุ้งสองตัวเขาอิ่มแล้วเนี่ย
ไปที่บ้านก็สองตัวอีก
ไม่ว่าใครกินได้จัดไป
เอาไว้อิ่มแล้วเหมือนกันกุ้งอ่ะ
พวกก็สองตัวกันเลย
กินได้ไม่เยอะ
แสดงว่ากินเยอะกว่าหมูนะ
โอ้ยทำไม เยอะจังเลยเนี่ย
ถ้ากินกุ้งเยอะจะอ้วนเหมือนพี่ยูโรนะไม่เป็นไรหรอกที่เรานินทาแกแกไม่เข้ามาฟังเราหรอกถ้าใครกินเยอะมันจะอ้วนเหมือนพี่ยูโร
อันนี้
แต่ว่าก็แต่ว่าสวยไง แต่ว่าสวยอ้วนแต่สวยอ้วนแต่สวย
เข้าใจพูดนะเข้าใจปลาหลอกนะ
อืมแล้วตอนแรกแกแบบบอกอ้วนปั๊บแกฮึแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่าสวย
สวย
อืม
เนื้อเนื้อเนื้อเยอะแยะเอาไปกิน
อะไรเลยอันนี้แมงกะพรุน
น้องยาที่ย่านนะยาที่ย่านเมื่อกี้แมงกะพรุนมาเนี่ย
แอดยูโร
เขาว่าเขาได้ว่าเขาจะ
แอดยูโร
เขาตุยอยู่
มาพอดีเลยเหรอ
มาพอดีวะ
ไม่กุ้งเจ้านะอร่อยมากเลยพี่ยูโร
ยายาที่ย่านเมื่อกี้เมื่อกี้แมงกะพรุนได้ปะเนี่ย
กุ้งมันตัวอ้วนมากเลย
กุ้งตัวใหญ่ เอ้ย
กุ้งตัวใหญ่มากเลยวันนี้
กุ้งตัวใหญ่มาก
โลเท่าไหร่
ขนาดคนเลี้ยงหรือเปล่า
สามร้อย
โอ้โห
กุ้งตัวอ้วน
ถูกไหมโลสามร้อย
มันมีมันมันไม่มีมันมีแต่ไซส์นี้ไซส์เดียว
เหมือนไข่นกกระทา
ไม่กินแมงกะพรุนเคี้ยวไม่ได้
เพราะว่าคน เพราะว่าเนี่ยบอกถ้ากุ้งตัวอ้วนเหมือนคนซื้อก็ก็ก็อ้วนอีก
เจ๊เนี่ยก็ดาเอาไปอ่ะ
หาทางออกก่อน
ก็ไปเปิดบังคาวด้วยแมง
หาทางออกก่อน
เหรอคนซื้ออ้วนเหรอ
มันเท่าไหร่ก็จะรอค่ะท่านปลาหมึกจะมาพรุ่งนี้แหละแต่ปลาร้าจะเป็นวันจันทร์ไงทุกคนผมไม่เลื่อนแล้วแหละ
น้องน้องนี่แมงกะพรุนเนี่ย
ให้คนไปซื้อกินแมงกะพรุน
อ้าวตกเสียดายเสียดาย
โอ้โหเพนเลยก็ตกมาบัดนี้
แมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุนตก
ไม่จะพูดมูต้องหาน้ำเลย
แม่กระพุ้นตก
ตั้งแต่ยาที่เบิ่งแต่หมอลำ
อ้าวไม่ได้กินหมูกระทะกับข้าวเหนียว
อืมหมดกล่องหนึ่ง
สรุปหาหาบ่เจอเลยเหรอไอ้ไอ้ศาสตร์มายา
เห็นอะไรนี่นั่น
นั่งอยู่นี่ไง
นั่งอยู่นี่
อ่ะแม่นตัวพื้นใหม่
วันนี้หลายคนโทรมา
แล้วก็เอามือสาดไม้
หลายคนโทรมา
สาดไม้
ถาม
สาดยา
ก็ส่งส่งคลิปส่งอะไรมาให้ดู ทุกคน
สาดส่งผืน
เอาไหม
อ่า เรื่องทนายอะนะเรื่องทนายมีคนส่งคลิปมาให้ดูก็ เน้นย้ำ FC นะคะ ป้าไม่ได้บอกใคร
มันนอนมองหน้าอยู่
อ่ะป้าไม่ได้บอกใคร ทนายป้าเป็นใครหาป้ายังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว
ไม่มีใครรู้ อันนี้ได้แล้วมั้งเนี่ยอันนี้ได้แล้ว
อืม
เออ
ป้ารู้ค่ะ พูดผิดพูดผิดไม่น่าพูดผิดเลย ป้ารู้คนเดียว เมื่อกี้บอกป้าไม่รู้
เลยสำลักเลย
ปูบอกตบหัวทิ่มเลยรู้รู้คนเดียว โอเค ป้ารู้คนเดียว คนอื่นไม่รู้
ยังไงหมูกินได้แล้วนะถูกแล้ว
นะถ้าใครเอาไปพูดก็คือมั่วนิ่มนะทุกคน
แต่ก็อิ่ม
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
เสือไม่เอาอันนี้มันออกนะเอาดึงมาดิ
อ่ะ
ดึงเอาออกเนี่ย
นะอืม โอเค พูดผิดเมื่อกี้ คนเราพูดโกหกมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
เหมียว
พูดโกหกปั๊บมันผิดอารมณ์เลย
มิวกินหัวไหม
ป้ารู้คนเดียว นั่งในนี้ไม่มีใครรู้สักคนนะทุกคน
ผมกินหนึ่งแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมไปกินหนึ่งละ
เอาไหมแก้ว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 เนี่ย
ทำไมโต๊ะผักโต๊ะ
นั่นไงหมิวแมงกะพรุน
ผักมันเต็มจังเลยวะหม้อนี้มีแต่ผัก
เยอะแยะ
ไปเอาไป ดูข่าวเมื่อล่าสุดนี้ไม่กล้ากินอยู่นี่
สั่นเลยเหรอ
ไอ้มือไม่กล้ากินแล้วใครจะกล้ากิน
อยู่บางปูครับกินหกคนเจ็บสี่
แม่นบอก
อ่าว่ากูเสียเปิดโทรศัพท์เบิ่งแม่กูเสียไป
เอาเลยนะ
มันก็บ่เป็น
กินหมูกระทะ
มันก็บ่เป็นชั่วโมงละมั้งเฮ้ยโอ้ยมันก็ได้เนาะ
บ่ไว้ใจละ
มันก็เป็นอยู่หน้าบ่ไว้ใจมันก็
ไหวสบายใจเหรอ
มันก็จุ่มลงน้ำด้วยกันแล้วเนี่ย
แล้วคุณก็ไปแอนอยู่บางที่เราไปเนี่ย
มันอยู่ในน้ำเดียวกันแล้วไม่ทันแล้ว
คุณ
พรุ่งนี้
สองคนมันไม่กิน
ก็รู้ละใครมาแต่ เช้า
S A I
สองคนบ่กินแต่บ่ตายหรอกหายมีมิตรซื่อๆไปโรงพยาบาลขึ้นนอนนอกไปแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณทวิน.